โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox นะในเดี๋ยว บักหน้าจอโอ้ เมื่อกี้ผมบักหน้าจอนะครับผมซึ่งผมมันเดี๋ยวนะ เฮ้ยอัปเดตเหรอ เพิ่งเห็น ซึ่งก็ ครับผมวันนี้เราจะมา ไปไข่กันอีกเช่นเคยนะครับผมใน map ที่มีชื่อว่า rebirth champions X นะครับผมซึ่งผมนั้นก็ได้รู้แล้วนะครับผมว่า ไป Simulator แกก็ อัปเดตเหมือนกันนะก็ไม่ใช่ว่าจะไม่อัปเดตแล้วก็ ผมจะแยกร่างไปเล่นอีกแบบหนึ่งมันก็ไม่ได้นะครับผมเพราะว่า เรามีนัดเล่น map Plants versus Zombies อยู่ด้วยนะครับ โอ้โห ชีวิตในวันวันเสาร์นี้จะไม่ให้พักเลยหรือไงอ่ะ ซึ่งนี่ก็คือสถิติไม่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 ใส่ตัวพวกนี้ มันไม่มีคุณคลิกนะครับผม มันไม่มีคุณค่านะเนี่ย ซึ่งวันนี้ผมจะมาล่าตัว Legendary แล้วก็ Mythical กันนะ ให้นั่งได้ด้วยนะนี้ก็ถือว่าเจ๋ง Pet Simulator ก็อัปเดตนะ แต่เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปนี้เสร็จก็ตัดต่ออีก เล็กๆน้อยๆนะฮะเออ ตักตัว delete ไปก่อน อีพีก็ลบนะครับอีพีเนี่ยมันผมมันไม่ได้เนาะแต่ก็ช่างไม่มันดิ โอเคเดี๋ยวผมน่าจะตัดทอนไปเลยเนาะ เจอกันครับ ซึ่งตอนนี้เราเราก็ได้เปิดมาเรียบร้อยเอาบัตรมาจากแล้ว ซึ่งคูณทั้งหมดกูเดิน ว้าวเฮ้ยคุณโอเคนะเนี่ย เฮ้ยโอเคเลยโอเคเลย คูณดีนะฮะแบบว่าดีเลย รวมแล้วก็ได้สามร้อย ถ้าครั้งหนึ่งก็ มันได้น้อยนะ ถอดมิติตัวนี้ออก ไป เอาตัวนี้มา แค่นี้นะครับผมมันก็จะได้เยอะขึ้นละ ดูดิคือครั้งหนึ่งหมื่นสองนะก็ถือว่าเยอะมาก ใช้วิธีปั๊มอะไร นี่โดยการที่ให้ไปเอาไอ้ summer pass นะฮะ นี่ summer pass เนาะแล้วก็ไปรับตัวแรกมาเลยแล้วก็ ดูการคูณมันมันจะถือมาก ทุกคนน้ำมันติโอเค ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เจ๋งดีเหมือนกันนะเนาะ แต่ตรงนี้ได้เยอะนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเรียงกันอยู่เนี่ย ก็เก็บยาวๆไปเลย อืม อุ้ยแหลกมาก เดี๋ยวเรากันที่ชุดนี้นะครับก็ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยผมเจอกันครับ